ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องNUISPEEDBIKEรีวิวกันต่อเนื่องเลยนะครับ ก็คันนี้จะเป็นรีวิว2คันเลยเพราะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับเป็น Kawasaki Z250 นะครับผมสีดำกับสีขาว ทีแรกว่าจะทำคลิปเดียวแต่ว่ามันรุ่นเดียวกันเอาทีเดียวเลยจะได้ง่ายๆนะครับ ก็มาคันนี้ก่อนเลย สีขาวนะครับผม สวยๆเดิมๆรถสีเดิมตำหนิก็มีมั่งครับคันนี้สภาพก็ตามราคาสีมีตำหนิแต่ว่าเป็นสีเดิมนะครับรถไม่ได้ทำสี รถสีเดิมทั้งคัน ก็ดูสภาพโดยรวม ราคาไม่แพงนะครับคันนี้เวฟยังแพงกว่านะผมบอกเลยเวฟแพงกว่านะครับราคาผมเปิดอยู่ที่ 44,000 บาทนะครับคันนี้ครับ ถ้าใครไปเจอราคาขายที่เพี้ยนจากผ่าจากนี้ก็จะเป็นราคาเซลล์นะครับผมอันนี้คือราคาหน้าร้านถ้าใครเจอราคานี้หน้าร้านเจอผมก็ดีไปถ้าไปเจอเซลล์ก็ อาจจะ สูงนิดนึง ก็คันนี้ผมเปิดอยู่ที่ 44,000 ชุดโอนเอกสารโอนครบเล่มพร้อมโอนนะครับรถไม่เคยล้มไม่เคยชนนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับคันนี้ครับ ถ้าจะจัดไฟแนนซ์ลูกค้าจะจัดไฟแนนซ์ก็ติดต่อสอบถามผมได้ผ่อนถูกมากผ่อน1,000 2,000นะครับคันนี้ผมบอกเลยผ่อนถูกคันนี้ผ่อนถูกกว่าเวฟ เครื่อง 250 ซีซีนะครับผมบล็อกเดียวกับ300นะครับต่างกันแค่ลูกสูบนะผมจะบอกไว้ก่อน ขับ250เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเลย ไมล์คันนี้วิ่งมา 45,000 นะครับผมไมล์แท้นะครับไม่มีกอนะครับผมระบบไฟครบทุกอย่าง ABS ดับอะไรปกติ ไมล์แท้นะครับ 45,000 โคตรลั่นเลยครับ ระบบไฟออกทั้งคันนะครับผม นี่ไฟเลี้ยวนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไฟต่ำไฟสูงนะครับติดหมดนะครับ ดูรอบเครื่องนะครับ โอ้ลั่นเลยลั่นเลยโอเคครับประมาณนี้คันนี้ประมาณนี้ ราคา 44,000 บาท พร้อมจบส่งทั่วไทย ค่าขนส่งก็ขึ้นอยู่กับระยะทางนะครับยางหน้าหลังดอกเต็มนะครับผม โอเคคันนี้ก็ มาดูคันนี้แล้วของแต่งผมลืมพูดเลยก็มีกระจกปลายแฮนด์ มีท่อเป็น Slip on SC Project มีกันล้มให้ แล้วก็มีท้ายสั้นให้นะครับผมก็รถสีเดิมนะครับสีเดิม ไม่ล้มไม่ชนนะครับผมซีลโช้คไม่มีรั่วนะครับดูได้เลยครับ ใสๆครับผม หม้อน้ำอะไรผม service อะไรให้เรียบร้อย ทุกอย่างพร้อมใช้ครับคันนี้ส่วนมาคันนี้ต่อเลยก็สีดำ ดำโรงงานดำแท้ ไม่ล้มไม่ชนเหมือนกัน รถผมจะเน้นเข้าร้านคือไม่ล้มไม่ชนหนักชนหนักผมจะไม่เอานะครับ คือคันนี้สีดำก็สภาพอาจจะตำหนิเหมือนกันคันนั้นแหละครับเหมือนกันตำหนิมีบ้างครับนิดๆหน่อยๆแต่ว่าไม่ได้มีล้มมีอะไรมันก็ต้องมีบ้างครับรถขับใช้งานนะครับไม่ใช่รถป้ายแดง ก็เดี๋ยวมาดูผมจะรีวิวให้ฟังของแต่งนะครับคันนี้ก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่จะเดิมๆมากกว่าก็จะมี พวก handlebar เป็นของ T-Max แล้วก็มือคลัตช์มือเบรกผ่อนระดับนะครับผมไฟเลี้ยวก็เป็นไฟเลี้ยวแต่ง ของแต่งก็คร่าวๆไม่ค่อยเท่าไหร่ครับอันนี้ก็ตัวเป็นปิดดุมโครงนะครับแต่งนะครับ ท่อเดิม ท้ายสั้นนะครับ ยางดอกเต็มภาษี ขาดไหม64นะครับภาษี64ขาด มิถุนายน เดิมสนิทนะครับคันนี้เดิมเลย ก็เดี๋ยวผมมาสตาร์ทให้ฟังคันนี้ ไมล์ไล่ๆกันเลยนะครับไมล์วิ่งมา 43,000 เท่ากัน ตำหนิมีตรงนี้นิดนึงนะครับไมล์ครับ ประแจหล่นใส่นะครับ ก็เดี๋ยวผมมาสตาร์ทให้ฟังนะคันนี้ เงียบนิ่งมาก เครื่องไม่มีดังนะครับผมบอกเลยผม service เช็ควาล์วเช็คอะไรให้หมดนะครับ เครื่องเงียบมาก ระบบไฟออกทั้งคันนะครับผมไฟต่ำไฟสูงนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไฟผ่าหมากนะครับมีครบนะครับคันนี้ เครื่องเงียบมากนะครับคันนี้ ดูรอบเครื่องนะครับ ปิดติดมือมากนะครับโอเคประมาณนี้ครับรีวิวตัวนี้คลิปเสียงก็จะประมาณนี้ คันนี้ผมเปิดอยู่ที่ 45,000 บาท ต่างตรงนี้1,000เลือกเอา นี่ 45,000 อันนั้น 44,000 สวยทั้งสองคันพร้อมใช้ทั้งสองคันผม service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เปลี่ยนหัวเทียนล้างหม้อน้ำ อะไรให้ทุกอย่างพร้อมใช้เลยคันนี้ เช็ควาล์วให้ ทุกอย่างนะครับคือพร้อมใช้เอาไปใช้งานอย่างเดียว มีประกันให้หลังการขายให้ครับผม ก็น่าจะประมาณนี้2คันนี้นะครับผมฝากติดตามด้วยถ้าลูกค้าสนใจจัดไฟแนนซ์หรือว่า จะจบสดอะไรทักหน้าเฟซหน้าเพจถ้าเจอราคาที่ผมลง YouTube ลงคลิปไปเนี่ย อันนี้คือราคาผมเองถ้าจะไปเจอราคาเซลล์ก็อีกราคาหนึ่งนะครับอยู่ที่ ใครเจอราคาผมก็ดวงดีไป ถ้าเซลล์ก็อาจจะราคาอีกราคาหนึ่งนะครับจัดไฟแนนซ์อีกราคาหนึ่งสำหรับลูกค้าอยากจัดไฟแนนซ์ก็สนใจมาสอบถามได้นะครับ มีพนักงานแอดมินตอบเพจตอบอะไรให้ติดต่อบอกรายละเอียดให้ครับ ทุกอย่าง โอเค น่าจะประมาณนี้ครับผม ขอบคุณมากครับ ผมฝากติดตามด้วยช่องNUISPEEDBIKEนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ